เหมาสูงค่ะอ้อ สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยินดีฮับผมจ้องตอนค่ะอ้อ
นี่ละเกฮอกโคกะวอเวลอสแมวซอสักคือตัวลมือบานาก็กะลอ
สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการให้บริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยมุ่งพัฒนาตั้งด้านกระบวนการให้บริการและด้านอาคารสถานที่ โดยมีเป้าหมายให้ผู้ใช้บริการมีความเปิงอกเปิงใจนักที่สุด สำหรับห้องน้ำประชาชนหั้น สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับงบประมาณจากกรมที่ดินในการปรับปรุงและพัฒนา โดยออกแบบให้เป็นอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับและให้บริการแก่พี่น้องประชาชนทุกช่วงวัย ออกแบบให้มีทางลาดสำหรับผู้ใช้รถเข็น แยกเป็นสามส่วนได้แก่ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการและคนเฒ่าคนแก่ ห้องน้ำป้อจายและห้องน้ำแม่ยิง เฮามีป้ายสัญลักษณ์แสดงให้หันอย่างชัดเจน ในส่วนของห้องน้ำป้อจายและห้องน้ำแม่ยิงหั้น ได้จัดให้มีเกิบสำหรับเปลี่ยนก่อนเข้าใช้บริการ เพื่อความสะดวกเรียบร้อยถูกสุขลักษณะ จัดให้มีระบบควบคุมตรวจสอบความสะอาดเรียบร้อยทุกชั่วโมง เพื่อรักษาให้เป็นไปตามมาตรฐาน อาทิเช่น สุขภัณฑ์ รวมถึงพื้นที่ภายในสะอาดเรียบร้อย บ่มีคราบสกปรก บ่มีกลิ่น ห้องน้ำแห้งพร้อมสำหรับการใช้งานได้ตลอดเวลา ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์สำหรับห้องน้ำให้มีพื้นที่สีเขียวเพื่อความร่มรื่นและความสดชื่นต่อผู้ใช้บริการ จัดให้มีป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับงานบริการของสำนักงานที่ดิน เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดแบบอินทรีย์ ปราศจากสารเคมี ทั้งนี้เพื่อความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเจ้า